สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาถึงอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูพี่ พี่ชายแกไม่ได้ไปดูรถนะครับ วันนี้มาส่งถือใจป่ะครับพี่
ครับครับถูกใจ
อ่ามาอยู่มาดูหน้ารถนะครับ
ถือใจอยู่เนาะเพราะว่าราคาเออ
มาดูรถนะครับ มาดูรถเดินหน้าพร้อมกัน
ก็คือรถนี่เอามาผมก็คัดเบื้องไห้น้ำอยู่เด้ แล้วแต่ว่าลูกลูกค้าเนี่ย สมมุติว่า เพิ่นก็สั่งว่าหลายบางคนที่บางคนจะจองตังค์ไว้ก่อนอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้รถผมไม่ไม่มันจะเป็นการบีบเขาที่เขาหารถ ผมก็ย่านได้รถบ่ดีให้คือกัน
ครับ
อย่างหน่อยๆก็หาอันดีๆให้กับพี่อย่างสินะแม่นบ่ล่ะอย่างน้อยเออผมกัดเชื่อใจ ถ้ามั่นใจเชื่อใจผมก็เลยแต่เออเอา เราก็หาที่ดีๆให้อย่างเงี้ยนี่มาเบิ้งนี่ อันนี้ผมแม็กปกติมันจะเป็นแม็กตัวนั่นของมัน แต่ว่าแม็กตัวนั้นของมันมันเป็นขี้เกลือไหมพี่ ตัวนี้ผมก็เลยใส่แม็กไม่ไอแม็กอันนั้นของมัน ขัดเงาใหม่ๆเลยได้นี่ อันนี้ยางอันนี้ติดรถรถกับเขามา ส่วนด้านหลัง ยางมันบอดีผมเปลี่ยนอยู่หลังผมใหม่ๆเลย สองเซน เออ ก็คือราคานั่น บางคนว่า บางคนว่าเออเป็นยังคือสิแพงผมเฮ็ดเนี่ยหมื่นกว่าบาทเฮ็ดให้พี่นี่
ครับ
มีอันไหนเนี่ยพอที่ผมเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ดนะนะแบบว่าเออถ้าราคาไม่ต่อรองอะโอเค ผมก็ทำให้ได้ ในงบผมเพื่อน แต่ผมก็ดูแลเบิ้งเบิ้งแล้วว่าทุกอย่างอันไหนมันดีอ่ะผมก็จะทำให้ก่อนสินะ
ครับ
ยังไงหน่อยรถมันก็เคยเคลียร์สีมาอยู่ดอก มันทางบาง แต่มันก็ได้ตัวตน มันบ่มี ชนบ่มีขอบอย่างเทอย่างอย่างเช่น อันเนี้ยโอ้คือปลาร้าแล้ว อันนี้ส่งมาปลาร้าก่อนเลยนะครับ ที่ปลาร้าแม่ธิดานะครับแซ่บนัวไม่กลัวใครปลาร้าผมเองนะครับเด้ออันนี้ให้ฟรีสองแพ็คแจกพี่น้องกินลองเบิ้งถ้าแซ่บกะคอมเมนต์ก็มีพ้นไหนมีพ้นสั่งอะไรนะครับเด้อร้อยห้าสิบบาทราคาส่ง
ครับ
แล้วว่าแต่ว่าอีหยังก็ ค่าส่งกะจังช่างหนึงเอ่อยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ผมมอบให้สองแพ็คนะครับ เอาไว้ใช้รถเลย นะครับ มอบให้สองแพ็คนะครับปลาร้าแม่ธิดาเฮาครับ
สองแพ็คครับ <laughs> ปลาร้าต้มสุกตามแม่ธิดานะครับ
ส่วน ซีดี มันอันแรกมันมันมันใช้ไม่ได้ ผมเปลี่ยนออกให้ใหม่อ่านี่เห็นไหมเพราะว่ายังไม่ได้เอาออกอยู่ครับ ตัวนี้ ก็มีมานะครับ ผมก็เฮ็ดให้ แต่ตัวนี้มันใส่บ่ได้เด้ เอามาไว้ห้องเลยซิ เพราะว่ามันมาน้ำมันมันมาใส่บ่ได้ผมก็เลยว่าหันเจียวออกก็ผมมีเรื่องห้องผมก็เลยใส่เข้าไปเลย ส่วนด้านบนก็สะอาดทำสะอาดหมดแล้วนะครับเบาะเบอะพรมผมซักเบิด ก็เห็นนะสองฟองผมจะมีนิพนธ์ครับของผมเอง ผมก็สิเฮ็ดข้างหลังบ้านนะหารถ พยายามหารถดีๆให้ลูกค้านั่นแหละ คันนี้กับผมมียังไงผมก็ขับมาเองครับ ตอนผมไปเอามาเนี่ย รู้สึกว่าเขาแต่เขาขี่จากกิโลหรือคน
ฮะ ตอนขี่มานี้ประมาณหนึ่งพันกิโลแล้ว
นะตัวนี้ธรรมดาครับส่วนมากมันจะมาหากันกับเหล็กตัวนี้ ทุกขั้นทุกรุ่น ผมก็ไว้ว่าที่แรกก็ว่าสิไปเก็บผลสร้างกันบ่เลยบ่เลยเบิ่งให้ ที่จริงครับบางคนก็ได้หรือเอาสีมาทาก็ได้ครับ ซื้อสีบอลแบบนี้ มันให้มันหนาถ้าสีพ่นจะบางคือเรา แต้มเอาระยะนี้พอนะครับตัวนี้ก็เม็ดอาร์คเดิม
บ่ บ่
อะไรเรียบร้อยครับ
มันนี่ซื่อๆเออ
อืม ถือว่าผมก็เฮ็ดเต็มที่เลยพี่ราคารถคันนี้ครับที่เขาซื้อกันขายตรงตลาดก็บ่เกินกันหลายอ่ะแต่ถามว่าของผมก็เกินบ่ก็เกินใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าแต่ละผมก็ต้องมาดู
แต่ผมเบิ่งมาเบิด
เออมันมีหลายช่องไง
เอามีหลายส่วนผมเบิด
เขาขายถูกก็ก็มีเออแต่ผมผมก็ว่าเออกระยาเพิ่นไอ้เพิ่นนั่นก็ขายถูกกันแล้วไปบางทีเขาจะก็สิขายตัดไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดราคาบอกว่า
แม่น
เออพี่เอายี่สิบเอ็ดพี่เพชรเอาถ้าถ้าบ่รู้เรื่องรถเจ๊งเลยนะแม่นบ่เอา
ครับเฮาก็บ่ฮู้ที่ไปที่มาของรถ
ครับแม่นมันมันก็เริ่มเนี้ยมันมันยากในการซ่อมด้วยครับพี่ ในการกรณีการซ่อมเนี่ย มันก็พูดถึงอ่ะมันยาก กุญแจจะมีดอกเดียวเด้อ พี่ค่อยปั๊มเอาผมจะบ่มีอีกแล้วนะตัวนี้ถ้าไปปั๊มธรรมดานี่ มันจะสตาร์ทไม่ติดเห็นไหมพี่มันจะมีไฟแมปแมปมันเป็นตัว G เขาเอิ้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดกุญแจดอกนี้ พี่ไปปั๊มธรรมดา บิดได้เปิดได้สตาร์ทบ่ติดเท่านั้น ต้องมีตัวนี้อยู่อยู่น้ำจังสิ จังสิจังสิได้นี่นะสมมุตินะ
ต้อง ต้องอยู่เป็นคู่
บ่จังสิว่าเออต้องอยู่เป็นคู่ขันปั๊มถึกมากแต่ขันมาปั๊มแม่งเขาสิเอาไมโครชิปอยู่ในนี่ เพื่อจะเอาไปเฮ็ดให้มันสตาร์ทได้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับมันจะมีดอกเดียวแต่ผมก็แนะนำถ้ามีโอกาสก็ไปเฮ็ดไว้ก็ดีครับ
ครับ
อันนี้มันก็ถามว่าผมก็ ต้องแล้วแต่หมู่บ้านเพิ่นสิอ่านเพิ่นขายแพงขายถือไอ้เฮ็ดแพงเฮ็ดถือกันนะ โดยรวมรถกันนี่ก็บ่มีหยังครับถือว่าถือว่าโอเคได้ นี่ เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วดีนะครับวันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ฝนไม่ตกโชคดีมาก
<laughs> รถไม่เปื้อนนะ
เออ ส่วนเรื่องเครื่องเครื่องเครื่องยนต์ผมก็ว่า ถือว่าใส่ได้ ถือว่าดีเลยล่ะในระดับหนึ่งที่ว่า ในการเบิ่งรถมือสองมันมันเบิ่งยากเลยพี่แต่ว่านี่ก็บ่ต่ำเห็นไหมบ่ต่ำบ่ชน พวกต่ำชุกชนกับบ่เป็นหยังดอกขอแต่ว่าหนึ่งเครื่องกับคัสซีมันได้ อยู่สองอย่างในระในระบบมันได้แค่นั้นพอแต่พวกนี้มันก็เป็นของเสริมคือว่าล่ะ แต่ว่าเครื่องยนต์จริงพี่ก็ต้องวัดเครื่องน้ำมันเครื่องคู่มือจะไปไกลๆเดินไปใกล้ๆก็ไม่มีปัญหาดอกโตโยต้าผมบอกเลย
บ่ไปนั่นดอกแค่แล่นบริการแค่บ้านนำบ้านนี่ล่ะ
ครับ ถ้ามีหยังก็โทรหานิพนธ์ได้ ดีกว่าบางคนไม่รู้นะครับบางคนซื้อรถมือสองไปมันมีปัญหาเกิดขึ้นมา เอาไปให้ช่างดูก่อนอย่างน้อยๆนะครับถามพวกผมก่อนก็ได้คนที่ซื้อรถกับผมนะครับจะได้แก้ไขแล้วก็ได้ละ อ่าจะบอกวิธีการแก้ไขแล้วก็อาจจะไปตรงจุดที่ง่ายกว่าแต่รถคันนี้ผมก็เช็คระบบมาเบิดแล้วนะครับแต่มีห้อย นี่มาหน่อยนึงเห็นบ่นะ
ของส้น
ครับมันก็ว่าเป็นอย่างมาตัวล่าง ธรรมดาครับ นักรบต้องมีบาดแผลนะครับ
มือสองก็ต้องมีบาดแผลนิดหน่อยครับ
อ่า อ่าสุดท้ายนะครับ พี่เป็นยังไงเบื้องรถพอใจบ่
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
เนาะโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับผมไม่ได้ดูรถเลยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ทางช่องทางนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้ท้ายนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ